เฮ้ยวันนี้เราจะไปทำอะไรดีนะ หวังว่ามีตัวละครใหม่น่าจะเพียบเลยแหละ เรื่องไม่รู้ว่าจะมีตัวละครมาใหม่ไหมฉันงงจริงๆว่าไททันแคมราคืออะไรฉันนึกว่ามันเป็นปีศาจซะอีก เดี๋ยวแกจะได้รู้ว่ามันคืออะไรอ้าวเสียงใครวะเนี่ย ว้ายคนหัวทีวีฉันคือทีวีแมนโว้ยเดี๋ยวจับตอกซะเลย ไม่เชื่อครับโมไหนหลักฐาน มึงจะท้ากูเหรอมึงไม่ดีโอ้ยเหือเหือโอ้ยเจ็บอ้าโอ้ยใครจะได้ช่วยด้วยเสร็จภารกิจแล้วไปหาคนตอกต่อดีกว่าเงี้ยวนายคือใครอ้าวนี่จำตูไม่ได้เหรอตูคือไททันสปิเกอร์แมนไงโอ้แล้วมาทำไมก็ฉันโดนควบคุมยังไงล่ะเออโดนควบคุมแล้วทำไงอ่ะอ้าวเฮ้ยนี่มันโดนควบคุมเนี่ยที่พ่ายแล้วคุณจะตายแน่ๆคือมึงตายเด็ดๆนี่เลยเออโอเคตายเรียบร้อยไปละดูเหมือนผมจะมาช้าไปนะครับประตูปิดไปซะได้โถยเครื่องมือขาดเลยครับเออยังไงก็ผมมาผิดเวลาสินะปกติเวลาปิดมัน5 วินี่ผมมาเกิน5 วิแน่ๆถ้างั้นทำไงดีล่ะ Camerawoman ไม่รู้อ่ะโอเคตายซะเพราะ Cameraman เออเดี๋ยวไม่มี Cameraman นี่นะแล้วยังไงฉันก็จะทำมึงอยู่ดีนี่แหละเงี้ยวเงี้ยวบินไปบินไปแล้วกันนะเผื่ออาจจะเจอก็ได้ลงจอดเออเฮ้ยนั่นมันใครเนี่ยแป๊บนึงเอาโถส้วมกลับมาคืนแป๊บนั่นมันใครไกลโคตรโคตรเลยเอออ่ะมันตายหายไปแล้ว ไงน้องรักกลับมาเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม งั้นก็ตายซะ เออยิงไม่โดนเฉยเลย เออยิงไม่โดนอีกสามสอง เอ๊ะเอ๊ะกากโว้ย เออเออเออ เออเออเจ็บเลยอะ เจ็บเจ็บมากเลยนะลงไปดีกว่า อายุเวลา เออเออ จัดการ Skibidi Toilet ไปได้ด้วยเหรอ เนาะมาอีกตัวดีเหรอมาอีกตัวดีไม่กลัวไม่กลัวครับ ไม่กลัวครับตั้งหลักก่อน หาตัวอะไรมาสู้ดีเนาะ ภาพจำลองนี่ สู้สูสีนะสูสีเนาะ เอามาสูสีสูสีแล้วกันเนาะ อันนี้แหละขอหน่อยเนาะ Skibidi Skibidi ต่อยซะไอ้พวกขี้ขลาด ไม่โดนเฉยเลย เอื้อเอื้อ เอื้อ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  ไอตอนนี้มันพุ่งทะลุได้ต้องใช้พลัง Skibidi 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 เออ ตัวจะหนักซะได้ มา ยิงอีกที เออ มันขึ้นมาได้อยู่อยู่เหือ เหือเหือเหือ อ้าวตายไปแล้วเหรอเนี่ย เหือตายไปแล้ว จบ